ก็คืออลินเนี่ยตอนที่อยู่โรงพยาบาลได้แค่หนึ่งวัน คุณหมอก็ตรวจพบว่าลิ้นหัวใจมีปัญหา นะครับ เจอว่าเป็นลิ้นหัวใจตีบชนิดรุนแรง
อืม ช่วงที่เราต้องไปหาหมอโรคหัวใจเราเกรงอกเกรงใจในการที่ท่านจะต้องมาดูแลลูกเรา
เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ครับ
พอท่านอุ้มอลินไปอลินก็อย่างเงี้ยอันนั้น อันนั้น อันนั้นนะ
เอานั้นเอานี้
สั่งหมอ
สั่งอาจารย์
สั่งอาจารย์ซึ่งเราบอกอาจารย์ขอโทษจริงๆนะคะนี่เราไม่ได้สอนไม่รู้มาได้
จริงเหรอ
ครับ
ยังไงค่ะเรากลัวลูกฟุ้งเฟ้ออะค่ะ
อ๋อ
จะมีอย่างละอย่างละอันเนี้ยแหละ
ครับ
ค่ะ
เราให้เรียนรู้ที่จะแบ่งกันแล้วเราก็จะพยายามเลี้ยงไม่ให้เป็นแฝดเราเลี้ยงให้เป็นพี่น้องกัน เราจะพยายามไม่แต่งตัวให้เขาเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเชื่อว่าแต่ละคนก็มีตัวตนของเขาเอง
ครับ เด็กเนี่ยทีวีเขาให้เริ่มที่สองขวบ คุณ
อืม
ค่ะ
หมอบอกนะครับ โทรศัพท์ที่ให้เล่นเกมต่างๆ เริ่มที่หกขวบ
โอ
โอ้โห
แล้วก็ถ้าจะให้มีเหมือน
้
account ของตัวเอง เขาต้องมีความรับผิดชอบแล้ว แล้วก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ค่ะ
ถ้า account ตัวเองเนี่ยสิบสองขวบเลยครับ
ใช่ คนคนเอ็นดูน้องซึ่งเราก็เราก็รู้สึกขอบคุณ
ค่ะ
อืมใช่
แต่เราจะต้องสอนลูกว่า วันนี้เขาเอ็นดูพรุ่งนี้เขาก็ไม่เอ็นดูก็ได้นะลูก
ชื่อเก่าของโอปอคืออะไร
ว้าย
นี่เป็นเรื่องกำเพื่อที่เราจะต้องมาเล่าเหรอคะเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว
ชื่อเก่า
ชื่อเก่า
ประวัติศาสตร์ไม่ใช่กำพืชอืม
เออ นี่ไงความหวานไง
เห็นไหม
แอบเติมแอบหยอดนิดๆหน่อย
เติมนี่คือเติมโบท็อกซ์ไม่ใช่
จะบอกว่าไม่เติมก็เดี๋ยวโกหก
มา
ๆเออ
นิดนิดหน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆ
โอ้ย